พามาทานหม่าล่าหม้อไฟเปิดใหม่สไตล์ฉงชิ่ง
ที่นี่เลย Thaila Spicy Hot Pot
ที่นี่เป็นบุฟเฟ่ต์เริ่มต้นแค่ สามร้อยเก้าสิบเก้า บาทสามารถสั่งเมนูผ่านทาง
สามารถ
iPad ได้เลย เราเลือกเป็นซุปมะเขือเทศ
เรา
ซุปสามสหาย และซุปหม่าล่ามันวัวมะเขือเทศเปรี้ยวนำเข้มข้นกลมกล่อม
ซุป
ซุปหม่าล่าสไตล์ฉงชิ่งเข้มข้นเผ็ดร้อน น้ำในบุฟเฟ่ต์จะมีให้เลือกเป็นน้ำเปล่า
น้ำ
น้ำผลไม้และน้ำพันช์ส่วนน้ำจิ้มมีให้เลือกเยอะมาก ใครขี้เกียจปรุงสามารถบอกพี่พนักงานให้ปรุงให้ได้ส่วนใครอยากรู้สูตรน้ำจิ้มเรา
ได้
inbox มาได้เลยให้ลองน้ำมันงากระปุกนี้หอมมาก
แนะนำ
นี่เป็นสูตรน้ำจิ้มของทางร้านสามารถปรุงตามได้เลย ที่นี่นอกจากหม่าล่าแล้วยังมีผัดมาม่าด้วยนะเธอผัดมาอย่างดีเข้มข้นมาก
เขาผัด
ขอสารภาพว่าอร่อยจนจานนี้กินหมดคนเดียวเลยและนี่คือน้ำจิ้มสี่สูตรที่พี่พนักงานปรุงมาให้
และ
อยากบอกว่าอร่อยทุกสูตรจนเลือกไม่ถูกเลย และนี่คือหนึ่งในสิ่งที่ฉันรักข้าวผัดไข่สไตล์จีนผัดมาแห้งๆข้าวร่วนไม่แฉะไม่เละ
แม่ง
ที่นี่มีเมนูให้เลือกเยอะมาก และวัตถุดิบต่างๆ คือสดสะอาด โดยเฉพาะเนื้อนุ่มเราชอบมากๆเลยซอสถั่วที่พี่พนักงานทำมาให้คือนิพพานชิ้นเนื้อโฮม
จิ้งกับ ลูก